สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพอสูรกลืนกินนภาตอนที่ 45 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่คอยติดตามและสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กันมาจนถึงวันนี้ ก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับตอนนี้ผมก็ ครบ 5,000 ซับแล้วนะครับ ถ้าไม่มีทุกท่านก็ไม่มีผมวันนี้นะครับ งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มาเริ่มกันเลย โอ้ มันใช้การได้แล้ว ฟึง สุดยอด เยอะมากเขาจัดการคนไปทั้งหมดกี่คนกันเนี่ย พระเอกได้ป้ายนี้มาเพิ่มอีกเยอะแล้วนะครับ นอกจากเหรียญตราแล้วเขาไม่มีของมีค่าอีกเลย ไหนว่าตระกูลใหญ่จะมีสมบัติเจ๋งๆอยู่กันนะแต่ใน นี้กลับไม่มีอะไรเลยช่างมันเถอะแค่ได้กำไรมิติมาก็พอแล้วล่ะ ตาประกายเลยนะครับพระเอกเรา <laughs> กี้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  เจ้าอยากได้ผลวิญญาณงั้นหรือ กี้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  มานะครับหมาจิ้งจอก น่าจะได้ไปอยู่กับพระเอกนะครับ งั้นขอข้าสองผลข้าให้เจ้าหนึ่งผล กินเลยงั้นหรือเจ้ารู้หรือเปล่าผลวิญญาณมีค่าเทียบเท่ากับโอสถสีม่วงแห่งจิตใจเลยนะเจ้าต้องรู้คุณค่าของมันด้วยสิทำไมถึงตะกละแบบนี้ เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่เข้าใจที่ข้าพูดสินะ เอาล่ะข้าต้องไปแล้วส่วนเจ้าก็กินช้าๆล่ะ กี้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  มีอะไรงั้นเหรอเจ้าจะบอกข้าว่า ข้างหน้ามีบางอย่างสินะ โอกาสกับความอันตราย มันเป็นของคู่กันโอกาสที่ข้าจะได้เจอกับเลือดอสูรสวรรค์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆไม่ว่าจะมาเป็นความอันตรายรูปแบบใดข้าก็จะไม่กลัวทั้งนั้น กี้กี้ วิ่งมาพระเอกแล้วครับตึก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  เจ้าตามข้ามาทำไมกันข้าไม่อยากเล่นกับเจ้าแล้วกี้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  งั้นก็ตามใจเจ้าละกันแต่ถ้ามีอันตรายเจ้าต้องรีบหนีเลยนะ ตึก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 พระเอกก็ได้เดินไปกับไอ้เจ้ากี้กี้นะครับ ผมเรียกมันไอ้กี้ดีกว่านะครับ นั่นมันพลั่วนี่นา ทำไมมันถึงมาอยู่ในนี้ได้ล่ะหรือว่าถ้ำนี้จะเคยเป็นเหมืองแร่มาก่อน ทำไมเหมืองนี้ถึงมีสัตว์อสูรอยู่ได้กันนะ กี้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  เจ้าหนูน้อยมีอะไรงั้นหรือ แล้วก็มี ออร่าปีศาจออกมานะครับ นี่มันอะไรกัน ตึงพระเอกชกไปหนึ่งหมัด โครงกระดูกนี่หว่า ก็จบตอนที่ 45 ไปแล้วนะครับ ต่อกันตอนที่ 46 พลังนั้นมาจากศพนั่นงั้นหรือ ไม่น่าจะเป็นไปได้นี่มันก็แค่ศพธรรมดานี่นา ถ้าเป็นแบบนี้แล้วพลังเมื่อครู่มันมาจากไหนกันแน่ พ่อของข้าบอกว่าเมืองเก่าบางแห่งจะมีสิ่งชั่วร้ายอยู่ ถ้ายังไม่อยากตายอย่าเอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงดีกว่า ข้าจำเป็นต้องทำตามที่พ่อของข้าพูดหรือเปล่านะ แต่พ่อของข้ามักจะหลอกให้ข้ากลัวเสมอ ข้าไม่สนใจหรอก ข้าตัดสินใจแล้วว่ามันจะอันตราย ข้าก็จะเข้าไป ทำไมถึงมีศพเยอะแบบนี้ ใครเป็นคนฆ่าพวกเขากันนะ นั่นใคร แค่ลมงั้นหรือ แปลกจริงๆ ยิ่งเดินเข้าไปต่างก็ยิ่งกว้างขึ้น กว้างขึ้น ข้ารู้สึกเหมือนว่ามีคนจ้องมาที่ข้าอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าก่อนที่ข้าจะเข้ามา เจ้าหมิงตัวอะไรเนี่ย แสดงสีหน้า แต่ว่าก่อนที่ข้าจะเข้ามา เจ้ามิงตัวนี้แสดงสีหน้าที่น่ากลัวออกมา แต่ตอนนี้กลับไม่แสดงสีหน้าอะไรเลย พวกมิงเป็นสัตว์ที่ขี้กลัว ถ้ามันสัมผัสได้ถึงอันตราย มันจะแสดงสีหน้าออกมาทันที น่ารักนะครับไอ้เจ้ามิงตัวนี้ ข้าคงคิดไปเองแน่ๆ ฮู้ มีอะไรอีกล่ะนั่น เอ๊ะ ตรงนั้นมีแสงอะไรออกมาด้วย รีบไปดูกันเถอะ ตึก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  นี่มัน ทำไมถึงมีวิญญาณวิหารโบราณอยู่ในที่แบบนี้กันล่ะ ข้ารู้สึกได้ถึงพลังที่น่ากลัวข้างหน้าประตูบานนี้ มันกำลังบอกว่าถ้ายังไม่อยากตาย ก็ให้ออกจากที่นี่ กี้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 มีอะไรแน่ๆเลยนะครับ ไอ้เจ้ากี้มันตาแป๋วเลยนะครับ หนุ่มน้อยคิดอะไร คิดจะทำอะไร กี้กี้กี้ เฮ้หนุ่มน้อย ทางนั้นมันอันตราย กลับมานี่ แล้วไอ้กี้มันก็วิ่งไปพักเดียวนะครับ ก็จบไปอีกตอนนึงครับ ตอนที่เท่าไหร่นะ46ตอนที่47ก่อนอื่นก็ขอคุยนิดหนึ่งนะครับคือว่าเรื่องนี้ตอนนี้ ผู้แปลได้แปล มาถึงตอนที่52แล้วก็ตอนนี้ก็ ผมก็ทำมาได้ถึงตอน47แล้ว ถ้า เพื่อนๆมี เรื่องไหนที่อยากแนะนำอยากให้ผมทำก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือว่าเข้าไปที่เพจแล้วก็อินบ็อกซ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ข้างล่างคลิปนะครับ มาเริ่มกันเลย เจ้าหนุ่ม นอ นอ แล้วก็ปรากฏ ร่างของกระดูกของมังกรอยู่นะครับ แต่มีออร่า คลุมอยู่ทั่วเลยนะครับ นี่มันคือศพสัตว์อสูรสวรรค์งั้นหรือ วิชากลืนกินนภา พาข้ามาหามันสินะ นี่คือพลังที่ทำให้ข้าสั่นกลัวตอนอยู่หลังประตูพลังที่ปล่อยออกมาราวกับกระบี่สังหารที่พร้อมจะเชือดข้าออกเป็นชิ้นๆผ่านไปไม่ได้ ยังไงก็ไม่สามารถผ่านไปได้ พลังที่ปล่อยออกมามันรุนแรงเกินกว่าที่ข้าจะต้านทานไหว จริงสิเกือบลืมเจ้าหนุ่มน้อยไปเลย เจ้าหนุ่มน้อยตรงนั้นมันอันตรายรีบออกมาเร็วเข้า กี้กี้กี้ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เป็นไปได้ยังไงกันเจ้าหนุ่มน้อยเป็นสัตว์สวรรค์เหมือนกันสินะพลังนั่นถึงไม่ทำอะไรมัน กี้กี้ เอ๊ะนี่มัน เลือดของสัตว์สวรรค์นี่นา กี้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  นี่คือเลือดของสัตว์อสูรที่มีค่ามากไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตอนจบมันจะกลายเป็น เจ้าเป็น ตอนจบมันจะกลายเป็นของเจ้า กี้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  ว่าไงนะเจ้าให้ข้าสอนสองอันงั้นหรือ กี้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  ฮ่าฮ่าฮ่า ให้ข้าจริงๆหรือขอบใจมากๆขอโทษด้วยที่ข้าไม่มีอะไรให้เจ้าสักอย่าง แย่แล้วที่นี่กำลังจะถล่มพวกเราต้องออกไปข้างนอกแล้วล่ะ รีบวิ่งเร็วเข้าตึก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  กี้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  ไอ้กี้ก็ได้หันไปเห็นอะไรอีกแล้วนะครับ เกือบไปแล้วถ้าเราออกมาช้ากว่านี้ร่างของเรา คงถูกฝังไปแล้วล่ะ หนุ่มน้อยตอนนี้ข้าเหนื่อยมากขอพักก่อนนะ เก้เก้ พระเอกก็ได้บ่มเพาะพลังอีกแล้วครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันกำหนดส่งตราทดสอบแล้วสินะข้าคงผ่านได้แบบสบายๆฟิวฟิว เสียงอะไรกัน ก็จบตอนที่17ไปแล้วนะครับ ตอนที่48ก็ ฝากเข้าไปกดไลค์ แล้วก็เข้าไปโดเนทผู้แปลกันได้นะครับเพจแปลโง่ๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาได้แปลการ์ตูนดีๆให้เราได้มาอ่านให้ฟังกัน ต่อไปนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ นอนหลับแต่มีออร่ากระจายออกมานะครับ เลือดของอสูรสวรรค์ มีค่ายิ่งกว่าสมบัติล้ำค่ามาก เจ้ากินมันเข้าไปแล้วสินะ ทำเหมือนผลวิญญาณเลยงั้นหรือ เลือดอสูรสวรรค์เต็มไปด้วยพลังอันมหาศาลและมันสามารถเพิ่มพลังปราณให้กับผู้ใช้ได้อย่างรวดเร็ว ฟึง เจ้าจะสามารถใช้มันได้โดยตรงโดยไม่เกิดผลข้างเคียงเหมือนกับข้าเลยงั้นหรือ ดูจากพลังปราณที่เขาปล่อยออกมาข้าว่าพลังหยินของเขาดูแข็งแกร่งขึ้นมาก เลือดอสูรสวรรค์มีพลังหยินอยู่สินะ ถ้าข้ากินเข้าไปข้าจะ มีทั้งพลังหยินและหยาง ข้าไม่รู้ว่าพลังหยินและหยางเมื่อรวมกันแล้วจะมีพลังวิเศษอะไรซ่อนอยู่ข้ารู้เพียงว่าการผสานพลังเข้าด้วยกันนั้น มันซับซ้อนอย่างมาก ดูเหมือนว่าเจ้าหนูน้อยต้องการพักสินะงั้นข้าจะใช้เวลานี้ในการเพิ่มพลังปราณจากเลือดอสูรสวรรค์ละกัน เริ่มเลยกัน ฟึง เลือดอสูรสวรรค์ช่างน่ากลัวจริงๆมันทำให้ร่างกายของข้าสั่นสะท้านไปไม่ยอมหยุด มันเหมือนกำลังโดนคลื่นพลังที่แข็งแกร่งบีบอัดอยู่ ต้องแข็งแกร่งขึ้นมากกว่านี้ ต้องมากกว่านี้ ในที่สุด ยา สำเร็จแล้วการกลั่นพลังระดับสูง ฟึม กี้ เหลือเชื่อจริงๆตอนนี้ร่างกายของข้าเต็มไปด้วยพลังที่แข็งแกร่งและศักยภาพมากมายกำลังจะตื่นขึ้นกี้กี้ ข้าทำให้เจ้าตื่นงั้นหรือขอโทษทีนะกี้กี้ ได้เวลาที่ข้าจะต้องออกจากที่นี่แล้วล่ะเจ้าอยากไปกับข้าหรือเปล่ากี้ ตรงนั้นมีอะไรงั้นหรือ เจ้าอยากได้ ไผ่พวกนั้นสินะแล้วเจ้าจะเอาพวกมันไปทำอะไรกันล่ะกี้กี้กี้ ก็ได้ข้าจะเอาให้เจ้าหลังจากนั้นเจ้าต้องอยู่ในกำไลมิติของข้านะกี้กี้ ได้ออกมาสักที ข้างนอกนี่มันอากาศดีจริงๆ ตุ่ม มีอะไรโผล่มาอีกแล้วนะครับ ทำไมลมถึงแรงแบบนี้กันล่ะ ไม่เลวข้าสัมผัสพลังของเจ้าได้ เจ้าคือมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดในสนามสอบที่10นั่นมันวิหกเพลิงใช่ไหม อาจารย์บอกไว้ว่าให้หลีกเลี่ยงการต่อสู้กับพวกเขา ทำไมถึงทำตาแบบนั้น เจ้ากำลังกลัวข้างั้นหรือ เจ้าต้องการอะไรกันแน่ เจ้าจงมาเป็น ข้ารับใช้ของข้าในอนาคต เจ้าจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่แน่นอน ก็จบตอนที่ 48 ไปแล้วนะครับ มาต่อกันตอนที่ 49 นะครับ ข้ารับใช้เงินหรือเป็นความคิดที่ดี ฮ่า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 ไม่เลวใช่ไหมล่ะ ข้าเองก็ยัง ไม่มีเจ้า มาเป็นข้าเองก็ยังไม่มีเจ้ามาเป็นข้ารับใช้ของข้า ดีกว่า เจ้าว่ายังไงนะ ข้ามาจากเผ่าพันธุ์วิหกเพลิงอันทรงเกียรติข้าไม่มีทางไปรับใช้มนุษย์ชั้นต่ำเช่นเจ้า เจ้านกไฟพลังปราณของเจ้ายังไม่ถึงขั้นพลังปราณวิญญาณเลยความแข็งแกร่งของข้าเหนือกว่าเจ้าเสียอีก นกไฟงั้นหรือ เจ้าอยากตายใช่หรือไม่ ชา พระเอกก็ได้ เพ่งออร่าออกมานะครับ ตึง แล้วก็ได้ ประจันกันขับวิหกเพลิงนะครับ เจ้านี่น่าสนใจดีข้าจะเอามันมาเป็นข้ารับใช้ของข้าให้ได้ เจ้านกไฟ ทำไมเจ้าถึงหันกรงเล็บใส่ข้าล่ะอยากจะสู้งั้นหรือ รู้ตัวก็ดีแล้วข้าจะทำให้เจ้ารู้ซึ้งถึงความแข็งแกร่งของข้า พูดมากน่ารำคาญมีอะไรก็รีบโชว์ออกมาเถอะ เจ้ามนุษย์ชั้นต่ำนี่คือข้ารับใช้ เอ๊ะ นี่คือค่าใช้จ่ายสำหรับความหยิ่งผยองของเจ้า มันก็กำลังจะพ่นอะไรออกมาด้วยครับตราประทับเพลิง พลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ตราประทับนั่น คือสมบัติล้ำค่าของเขาสินะ ข้าไม่สนใจหรอกว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขนาดไหนในสนามสอบที่10ถ้าข้าสู้ไม่ได้ข้าก็แค่ บินหนีไป <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าเอาเหรียญตราของข้าไปไม่ได้หรอก เป็นนกที่เจ้าเล่ห์จริงๆแสดงว่าเขาต้องมีเหรียญตราเยอะแน่ๆรับไปซะ พายุเพลิง น่าสนใจ เขาก็อยากลองวิทยายุทธของข้าดูเหมือนกัน ข้าก็อยากลองวิทยายุทธของข้าดูเหมือนกัน นี่มันอะไรเจ้านี่มันปล่อยไอเย็นอะไรออกมากัน กำปั้นดาวตก จ้าตึง ซัดเข้าไปเต็มหน้าวิหกเพลิงเลยนะครับ บ้าน่า ทำไมเจ้าหมอนี่ถึงแข็งแกร่งแบบนี้พลังของมันราวกับปีศาจไม่มีผิด มันมาจากที่ไหนกัน คู่ต่อสู้โอ๊ยสู้ต่อไปไม่ได้ไม่ดีแน่ ข้าต้องหนีแล้วจะรีบหนีไปไหนกันล่ะ เอกได้กระโดดตามไปนะครับตึก ฟิว พระเอกก็จับหางมันติดนะครับ เจ้ามนุษย์ข้ายอมแพ้แล้วเจ้ายังต้องการอะไรอีก ก็จบตอนที่ 49 ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมตอนต่อไปกันด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็ฝากเครดิตผู้แปลแปลโง่ๆไปด้วยนะครับเข้าไปกดไลค์ แล้วก็ โดเนทให้ผู้แปลเพื่อเป็นกำลังใจให้เขากันด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับเข้ามาติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีตอนไหนเรื่องไหนที่ผมทำไปแล้ว แล้วมีตอนอัปเดตมาแต่ผมยังไม่รู้เพื่อนๆรู้ก็ช่วย ทักมาบอกกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดมีเรื่องไหนแนะนำก็ทักมาบอกกันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย